คุณรู้หรือไม่ รถเข็นที่ใช้วัสดุพลาสติกกับสแตนเลสแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ มาเริ่มต้นกันที่รถเข็นพลาสติกวัสดุยอดนิยมที่หลายคนคุ้นเคย ข้อดีของรถเข็นพลาสติก คือมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกราคาไม่แพง และที่สำคัญคือไม่เป็นสนิมทำให้โดนน้ำบ่อยและเช็คล้างทำความสะอาดได้ นอกจากนี้พลาสติกยังมีความยืดหยุ่นสูงทนทานต่อแรงกระแทกเล็กน้อย และไม่เกิดเสียงดังเมื่อชนกับสิ่งกีดขวาง อย่างไรก็ตามรถเข็นพลาสติกเหมาะกับการใช้งานทั่วไปติดรถจัดส่งและใช้งานในสภาพของหน้างาน ถัดมาคือรถเข็นสแตนเลสตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ในห้องเย็นหรือใช้งานที่โดนน้ำบ่อยๆ รถเข็นสแตนเลสโดยเฉพาะเกรด 304 food grade เข็นในร้านอาหารได้ไม่เป็นสนิมทำความสะอาดง่าย และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ด้วยความแข็งแรงของสแตนเลสทำให้รถเข็นประเภทนี้สามารถรับน้ำหนักได้มากเหมาะสำหรับงานหนัก หรืองานที่ต้องสัมผัสกับความชื้นสารเคมี หรือในสภาพแวดล้อมที่ต้องการมาตรฐานสุขอนามัยสูงเช่นในอุตสาหกรรมอาหารและยาหรือโรงพยาบาล สรุปแล้วการเลือกรถเข็นที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ คือ 1. ประเภทของสิ่งของที่ขนย้าย น้ำหนักขนาด และลักษณะของสิ่งของ 2. สภาพแวดล้อมการใช้งาน ความชื้น สารเคมี อุณหภูมิ และความต้องการด้านสุขอนามัย 3. งบประมาณ พิจารณาราคาและความคุ้มค่าในระยะยาว หากคุณต้องการรถเข็นน้ำหนักเบาราคาประหยัดและใช้งานทั่วไปรถเข็นพลาสติกคือตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าคุณต้องการความแข็งแรงทนทานสุขอนามัยสูง และใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายรถเข็นสแตนเลสเกรด 304 คือคำตอบที่ใช่ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถเข็น ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดติดตามพวกเราได้เลย